ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
เดินโดนเทื่อครับโดนอันเดียวบ่ได้พอกัน แต่ว่ามาพอกันมื้อนี้สิพาเพิ่นไปหาหยังล่ะแม่
ไปหาหน่อไม้
น้องใหม่หยังล่ะน้องใหม่ไรบ่
หน่อไม้ฮวก
ฮะน้องใหม่ฮวก
จ้า
เป็นจังไดล่ะพี่น้องฮู้จักบ่ครับน้องใหม่ฮวก
ไปตามไปเบิ่งคันพอหู
นำมาเบิ่งได้อครับถ้าบ่ฮู้จักน้องใหม่ฮวก
คันบ่รู้จักหน่อไม้ฮวกนำมาเบิ่งนำยายคนก็ได้
นำยายพ้นไปเบิ่งครับ มาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาพอกันแล้วครับไปสิพาพี่น้องมาหาน้องใหม่เด้อมื้อนี้ย่างครับ มาต้องไปหาน้องใหม่ตากฝนครับ
ฝนตกห้ำเปียกเบิดมื้อนี้
ฝนตกห้ำครับไปเอามามามาไปเบิ่งน้องใหม่หวกครับ
นี่น้ำไม้หวกได้ครับนี่ นี่ นี่ลักษณะไม้หวกเป็นจังซี่ นี่ นี่
ฝุ่นนะ
พิษกับหน้ำไม้ไรเด้บ่คือกันเด้นี่มันเนี่ยไม้หวกนี่สิเผามื้อนี้ฮักไปเผาไปเฮ็ดหน่อไม้เชียนมื้อนี้หาหน่อไม้ไปเคียนมื้อนี้
มึงนะครับนอหน่อยมัน
เมียน
แมนเบิดครับ
เมียนหมดเลยนี่นี่หนอหนึงโปงก่อนโปงน้ำหลังนี่หมดนี่ดิ ว่าไม่ต้องพุ่นเอ้ยนอนหน่อยพวกกำลังขึ้นนี่แม่นหมดนี่
โอ้
หักบกขุดเอาบ่แม่นหน่อไม้ไรหน่อไม้หวกอันนี้นี่ ลักษณะก็ไม่หวกกับพิษแตกต่างกันเลยก็ก็ไม่ไร
อันเดี๋ยวพอนอนนี่มัน
เออพ่วงขึ้นมันเป็นไรมันสิมีหูผึ่งบึ้งออกมา นี่บ่มีหูเพิ่นนี่สองหลอกขึ้นมาโลด
เบิ่งลักษณะมองหน้อใหม่อันนี้อยู่ครับหน้าผาครับ ข้างคางหน้าผาเลยครับ
เอออยู่นี่ไปขอพ้าใหม่กัน
เต็มเลยครับสิเป็นปลาหน่อใหม่หวกเบิดเลยครับดอนนี้
พออีกแล้วนี่
นี่เดี๋ยวพอนอนหนึ่งพอ
โอ้
นี่เด้
โหนี่วะ
อ่ะอันนั้นก็กำลังเป็นนอน้อยครับ
ไปไปจะพ้นพอก็จะมาหาอีกหรือยัง
เอ๊ะ
ลงหมองเด้ตาโดนหลาย ไปซะก่อนร่วมจะมาหาอีก
อยู่บางนี้อีกสามนอครับ ไปเอาไปให้เฮียพ้นครับ แล้วอันเราดังไฟถาทางพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวย่างไปให้เรา
ครับ
มันหอมมีความหอมครับ
ครับมันมีความหอมครับ
ได้สิกินข้าวครับวันนี้ หาลกอันนั่นก็ได้แม่
นาลูกแต่ไส้มากินกับอัน
เออกระซ้ายมากินกับเจียวไหมอยากเอารอดนี่ต้นกระซ้ายนี่
โอ้โหรถก็ใช่ก็ได้หลายอยู่
แม่เต็มหนึ่งเจ้าต้นกระซ้ายนี่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวสิลกกันสักกันนี่เทิงหันแม่นเบิดตัวนั้น
แม่นหมด
เอาตัวมันก่อน
ข้าวเที่ยงครับ อันนี้อีหยังพอนี่
ก้อยบักลิ้นไหม
ก้อยเป็นใหม่ครับ
แม่น
อันนี้ของหวานครับหมักเมาครับ อันนี้อ้อมหอยครับ
อ้อมหอย
กระไส้ไปหามาไปมามากินข้าวร่วมกันนะครับวันนี้อ๋อแซ่บเลย
อืมก้อยก้อยมักลิ้นไหม
กินข้าวปลาครับ
ทากับเมานั่น
ของหวานบ่
ของหวาน
ของหวานหักกับอาย
หลังจากกินข้าวแล้วๆครับ
เก็บทำไมใส่ถุงสีเมียบ้าน
สิเมื่อบ้านไหนได้อครับวันนี้ไปขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่ย่อมกันจนจบเนาะ
จ้า สวัสดีจ้า
ฝากกันเด้อเนาะ <laughs> ฝากปอกกันเด้อ
เป่าปอกหน่อไม้สีเมียบ้านเพิ่นได้ว่าคำล่ะ
ฝากห้องแล้ว
ป้ากะห้องย่านฝนตกห้ามย่าน
ฝากห้องไรครับ
อันนี้พอกันไหม
มื้อหนาเนาะ
หันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายพ่นในเด้อกับพญนะกดติดตามให้พร้อม
บ่ติดตามบ่กินน้ำใหม่น้ำเด้อ <laughs> มากินซุปน้ำใหม่น้ำเด้อครับนี่
ทุบแซ่บแล้วน้ำใหม่
อืมกระสวนเนาะงามดีเนาะ
อ่อนดีพร้อมหั่นล่ะ
อืมนี่นะอันงามผมฝากกับห้องไรเลย <laughs> บายมาเริ่มห้องแล้ว
ป้าแล้วท้อ
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ให้ร้านแล้วก่อน
อืมสวัสดีเพื่อนนะพ่อ
สวัสดีครับ
อืม
จ้าสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีอีกแค่สองเลยนี่
อืม